ฝึกมองเห็นคุณ ในทุกสรรพสิ่ง ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีคุณ แล้วก็หาโอกาสตอบบุญแทนคุณ ในทุกสรรพสิ่งเนี่ย สรรพสิ่งเบื้องต้นเบื้องหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้กำเนิดเกิดมา คือบิดามารดา โดยเฉพาะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธศาสนาในยุคนี้ ฉะนั้นบิดามารดาชื่อว่ามีคุณอันดับหนึ่งอันดับต้นก่อนหน้าที่นี้ควรระลึกนึกถึงคุณท่าน แล้วก็หาโอกาสตอบบุญแทนคุณ ส่วนหนึ่งก่อน ทีนี้ต่อมา ในทางธรรมในทางปฏิบัติธรรม ท่านนำเสนอต่อว่า บุคคลไหน นำให้เข้าถึงพระรัตนตรัย หรือได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล บุคคลผู้นั้นท่านนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญคุณ นอกจากบิดามารดาโดยปกติแล้วนะ ที่นำให้ถึงไตรสรณคมหรือได้ดวงตาเห็นธรรม สถานที่ ใดสถานที่ไหนที่เข้าไปอาศัยแล้วนะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นอริยบุคคลสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่มีคุณ ควรจำไม่ควรลืมแล้วก็ หาโอกาสตอบบุญแทนคุณ แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ที่เข้าถึงธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมผ่านบุคคลผ่านสถานที่ไหนมันเป็นกฎธรรมชาติว่าจะเป็นโดยธรรมชาติคือ ไม่ลืมไปจนวันตาย โดยเฉพาะมรรคเบื้องต้นคือโสดาปัตติมรรคเนี่ย สถานที่ไหนที่เข้าไปอาศัยแล้วบุคคลใด ที่ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึง โสดาปัตติมรรคให้ถึงความเป็นบุคคล โดยความรู้สึกก็คือจะยกไว้เหนือหัวเหนือเศียรเกล้าเลยถ้าไม่มีสถานที่นี้ ไม่มีบุคคลนี้ท่านผู้นี้เราเองก็ยังเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งยังเป็นคนคนหนึ่งคนอย่างเนี้ย แต่หลังจากที่ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเป็นอริยบุคคลแล้วต่อไปก็ไม่ได้เป็นคนคือคนไม่เป็น ไม่ได้เป็นคนคือคนไม่เป็นนึกคำว่าคนแบบนี้มันเข้าใจง่ายที่สุดแต่หลังจากเป็นอริยบุคคลแล้วไม่ได้เป็นคนคือคนไม่เป็น ก่อนหน้านี้คนเป็นแล้วก็เป็นคนส่วนคนไม่เป็นหรือไม่เป็นคนเนี่ย ไม่เป็นไงเป็นอย่างเดียวคือคนเป็น <laughs> จึงเรียกเป็นคนแต่หลังจากที่เป็นอริยบุคคลแล้วนะคนไม่เป็นไม่ได้เป็นคน